ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคปัจฉิมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่ 25 ผู้อาวุโสอีก3ท่านที่จ้องมองเสี่ยวเหยียนด้วยแววตาเย็นชาก็เริ่มผ่อนคลายลงมาประกายแววตาของเหมยตูซ่าก็มีความนุ่มนวลมากกว่าแต่ก่อนแต่เพียงอยู่แค่แป๊บเดียว นางก็กลบเกลื่อนหายไป ฮ่าฮ่าประมุขเสี่ยวถ้าเจ้าจะปรุงโอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตย่อมไม่มีปัญหาแน่นอนอีกสักครู่ข้าจะนำสูตรโอสถมาให้แต่โอสถชนิดนี้ เป็นโอสถระดับ7ที่ปรุงยากยิ่งนักนำซ้ำมีความเสี่ยงสูงด้วยเสี่ยวเหยียนคุ้นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วก็กล่าวว่าด้วยระดับฝีมือปรุงยาของข้าตอนนี้หลอมสร้างโอสถวิญญาณประสานโลหิตมีอัตราล้มเหลวสูงมากแต่ถ้ามอบเวลาแก่ข้ามากพอน่าจะปรุงสำเร็จได้แต่ว่าพอกล่าวถึงตรงนี้เสี่ยวเหยียนก็มองไปที่เหมยตูซ่า และกล่าวถามว่า ไม่ทราบจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือเมื่อใด ตอนนี้สัญญาณชีพในกายหัวหน้าเผ่ายังอ่อนมากแสดงว่าเพิ่งเป็นรูปเป็นร่างได้ไม่นานถ้าเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์จริงเช่นนั้นก็ต้องดำเนินการปรุงยาด้วยศาสตร์ลับภายใน2 ปี ฉะนั้นใน2 ปีนี้ประมุขเสี่ยวจะต้องปรุงโอสถออกมาให้ได้ภายใน2 ปีเสี่ยวเหยียนกล่าวต่อว่าผู้อาวุโสใหญ่วางใจเสี่ยวเหยียนจะส่งโอสถวิญญาณประสานโลหิตมาให้ภายใน2 ปีก็เหมือนกับที่ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าเหมยตูซ่าจะตั้งท้องจริงหรือไม่จริงยังไงก็ต้องเตรียมการเอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าเสี่ยวเหยียนตอนนี้จะไม่พร้อมเป็นพ่อคนก็ตามแต่ยังไงถ้าเหมยตูซ่าตั้งท้องจริงนั่นก็ยังคงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเสี่ยวเขาจะเป็นต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ได้ยินเสี่ยวเหยียนรับประกันแบบนี้ผู้อาวุโสใหญ่ก็สบายใจขึ้น ประมุขเสี่ยวรับรองถึงขั้นนี้เราใหญ่เฒ่าก็วางใจแล้วไม่แน่ต่อไปเผ่านาคาเราอาจจะปรากฏผู้แข่งกล้าระดับสุดยอดที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เป็นได้หลังจากได้ยินแบบนั้นสุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็ทำได้เพียงแค่หัวเราะผสมโรงไปกับพวกนาง หลังจากหารือเรื่องสำคัญกันเสร็จแล้วผู้อาวุโสทั้งสี่ก็มองเสี่ยวเหยียนด้วยแววตาที่มีความเอ็นดูมากยิ่งขึ้นปราศจากความเย็นชาหลังจากนั้นไม่นานทั้งสี่คนก็บอกให้เหมยตูซ่าพาเสี่ยวเหยียนออกไปจากกระท่อม เหมือนกับคุยธุระเสร็จแล้ว หลังจากทั้งคู่ออกมาได้ไม่นานบนถนนสายหนึ่งตอนนี้เสี่ยวเหยียนจ้องมองใบหน้าของเหมยตูซ่าที่มีสีแดงแป๊ดบนแก้ม แล้วก็เอ่ยว่า ไม่ต้องห่วงถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงเจ้าแค่ทำตามที่ผู้อาวุโสบอกปรุงโอสถวิญญาณประสานโลหิตออกมาเม็ดหนึ่งก็พอที่เหลือเจ้าไม่ต้องสนใจ เนื่องจากว่าทางด้านของเหมยตูซ่าจะรู้เรื่องราวของเสี่ยวเหยียนอยู่บ้างว่าเสี่ยวเหยียนนั้นมีใครอยู่ในใจแล้วเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ตั้งสติไม่ทันไม่รู้จะทำยังไงดีสุดท้ายก็ได้แต่เกาหัวเนี่ยแก้เขินไป เรื่องของเจ้าข้าพอรู้อยู่บ้างดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าข้าจะตามพัวพันข้าไม่สนใจเมื่อใดที่เจ้าปรุงโอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตสำเร็จ เจ้าอยากไปที่ใดก็ไปหามีผู้ใดยับยั้งไม่ถ้านี่เป็นสายโลหิตของเหมยตูซ่าคนใหม่จริงข้ากับเผ่านาคาจะเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดเซียวเหยียนได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนใจจืดใจดำทำแล้วไม่รับผิดชอบถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเขากับเหมยตูซ่าอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเท่ากับควินเอ๋อที่มีความรักต่อกันแต่ถ้าด้านอุบัติเหตุรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆในโลกหินหนืดแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเถิดไปไกลอย่างมากจนแทบจะไม่สามารถกลับมาเป็นคนแปลกหน้ากันได้แล้ว ดังนั้นครับและบวกกับเหตุการณ์ที่ตัวเขาเพิ่งได้ทราบมาสดๆร้อนๆว่ากำลังจะได้เป็นพ่อคนเขาก็เลยไม่สามารถปล่อยปละละเลยเหมยตูซ่าได้ถึงแม้ในใจจะมีควินเอ๋ยอยู่แต่ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วแน่นอนว่าเซียวเหยียนเนี่ยตระหนักชัดนะครับไอความรู้สึกของเขากับเหมยตูซ่าเนี่ยมันเลยเถิดไปในตอนที่อยู่ใต้โลกหินหนืดแล้วแต่หลังจากขึ้นมาจากใต้โลกหินหนืดก็เป็นเพราะว่าจิตวิญญาณนาคารุ่งกืนฟ้าที่คอยนะครับย้ำเตือนเหมยตูซ่าว่าห้ามฆ่าเซียวเหยียนก็เลยทำให้เหมยตูซ่าเนี่ยไม่สามารถฆ่าเซียวเหยียนได้ไม่อย่างนั้นเซียวเหยียนก็คงจะต้องตายไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วที่ไปร่วงเกินราชินีเหมยตูซ่าสุดท้ายพออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆจากความแค้นจากความอาฆาตอยากจะฆ่าก็เปลี่ยนกลายเป็นความรัก ข้าส่งถึงตรงนี้แล้วกันเจ้าจะไปจัดการเหยื่อรั่วเทียนกับสามเท่ามู่หรันเมื่อใดก็ส่งคนมาแจ้งข้า ขณะเซียวเหยียนกำลัง คุ้นคิดอะไรบางอย่างเหมยตูซ่าก็ชะงักเท้าแป๊บหนึ่งแล้วก็กล่าวขึ้นมาเซียวเหยียนพอเห็นใบหน้าเหมยตูซ่าเปลี่ยนไปตัวเขาคิดในใจสงสัยจะเป็นเพราะใบหน้าเขาที่ก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้เหมยตูซ่าเนี่ยทำแบบนี้ขึ้นมา ก็เอ้ยสตรีเนาะสตรียืนอยู่บนเส้นทางขนาดเล็กเซียวเหยียนเองก็เดินต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สนใจสายตาของใครก็ตามที่จ้องมองมาอย่างเขา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมาว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นหยุดก่อนหลังจากเสียงตวาดดังกล่าวเนี่ยดังขึ้นมาเซียวเหยียนเองก็เงยหน้าขึ้นไปกับพบเป็นมนุษย์งูเพศชายสองคนคนแรกก็คือโม่ป่าซือที่เคยรอบโจมตีเซียวเหยียนในรอบนั้นและอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นมนุษย์งูเพศชายเหมือนกันแต่ว่าระดับพลังอยู่ที่ระดับจักรพรรดิประมาณ 2-3 ดาว ไม่แน่ใจในเจตนาของทั้งสองคนนี้ แต่ดูจากท่าทางก็คงจะไม่ได้มาดี พี่เหยตู้ เขาก็คือเสี่ยวเหยียน เจ้าหนุ่มที่ผู้อาวุโสบอกว่าอาจกลายเป็นคู่ครองของหัวหน้าเผ่าเรา โมป่าซือพอเจอหน้าเสี่ยวเหยียนก็รีบฟ้องคนด้านข้างทันที มนุษย์งูที่ชื่อเหยตู้พอได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้า และกล่าวแบบเคร่งครัดเลยกับเสี่ยวเหยียน ข้าคือเหยตู้ ผู้บัญชาการที่สองแห่งเผ่านาคา แม้เผ่านาคาตกลงเป็นพันธมิตรกับพวกเจ้า แต่จะให้ดีเจ้าควรอยู่ให้ห่างจากเผ่านาคา ไม่เช่นนั้นอาจประสบเคราะห์ได้ เผ่านาคาเราไม่คบหาสมาคมกับเผ่าอื่น เสี่ยวเหยียนตอนนี้เริ่มรู้สึกโมโหกับเจ้าสองมนุษย์งูตัวนี้แล้ว เนื่องจากว่าสองมนุษย์งูตัวนี้ กวนตีนเขาแล้วกวนตีนเขาอีก และตอนนี้ยังมายุ่งในช่วงที่เขากำลังโมโหเป็นอย่างมาก เนื่องจากเรื่องก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะอดกลั้นได้อีกนานแค่ไหน อาจจะแค่ไม่กี่นาที หรืออาจไม่กี่วิ ถ้าเป็นแบบนั้น เจ้ามนุษย์งูสองตัวนี้คงได้นอนแทบเท้าเขาแน่ ตอนนี้ลานหน้าตึกเริ่มมีผู้แข่งกล้าของเผ่านาคามาขึ้นเรื่อยๆ พอเห็นว่าโม่ป่าซือเนี่ยไปเรียกเหยตู้เพื่อมาเป็นกองกำลังหนุนในการปะทะกับเสี่ยวเหยียน ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก เสี่ยวเหยียนรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องตนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็เลยกล่าวมาเพียงสั้นๆว่ารีกไป ตอนนี้ครับเกิดประกายวาบขึ้นมาในดวงตาของเหยตู้ และกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึมว่า หวังว่าตอบ สุดท้ายเสี่ยวเหยียนก็หมดความอดทนทำการเคลื่อนเท้าเบาหวิวเข้าสู่เบื้องหน้าของเหยตู้และโม่ป่าซือ สำหรับเรือนร่างที่ใหญ่โตของทั้งสองคนเสี่ยวเหยียนกลับไม่มีความสะทกสะท้านแม้แต่นิดเดียว หลังจากขยับเบาๆก็พุ่งเข้าหา เกิดเสียงดังพัวเหล่าบรรดาคนที่มองอยู่ภายนอกพอเห็นการปะทะกันที่มีความเบาเป็นอย่างมาก แต่รุนแรงถึงขนาดทำให้โม่ป่าซือกับเหยตู้เนี่ย ถอยหลังไปหลายก้าวเหยตู้ยังพอที่จะถอยหลังไปไม่กี่ก้าวและทรงตัวได้ ส่วนโม่ป่าซือกระเด็นไปหลายสิบตลบฝ่าจะสามารถตั้งตัวได้ สุดท้ายก็กลจำเบ้าเหยตู้คิดในใจว่าเสี่ยวเหยียนก็แค่ระดับจักรพรรดิที่เพิ่งเลื่อนขึ้นมา แต่ทำไมพละกำลังของมันกลับแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ ที่ผ่านมาครับผู้แก่งกล้าของเผ่านาคาบางส่วนถูกโยกย้ายไปตามเมืองต่างๆ ดังนั้นเนี่ยจึงมีบางคนที่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์การต่อสู้ของด่านผาดำกับตาตนเอง ก็เลยทำให้พวกเขานะเพียงได้ยินข่าวลือมาบ้าง ส่วนเหยตู้เองก็นับว่าเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น ที่ตัวเขาไม่รู้จักเสี่ยวเหยียน ไม่ได้เห็นการต่อสู้สถานปฐพีในตอนนั้น ก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าชื่อนี้แค่คุ้นหูเท่านั้นเอง ตอนนี้เหยตู้เริ่มเกิดความโมโหขึ้นมา เนื่องจากถูกเสี่ยวเหยียนโจมตีจนถอยร่นไป ทำการเรียกปานยุทธที่อยู่ในกายออกมา หลังจากปานยุทธของเหยตู้ปรากฏออกมา ก็ทำให้ผู้แข่งกล้าที่อยู่แถวนั้นถึงกับหน้าถอดสีเลยทีเดียว เซียวเหยียนพอเห็นแบบนั้นกลับหัวเราะออกมาด้วยความนับดูถูกเหยียดหยามทำการเรียกเปลวเพลิงหฤทัยบัวแก้วนะปกคลุมไปทั่วร่างกาย จังหวะที่เพลิงหฤทัยบัวแก้วครับหมุนวนอยู่รอบกายของเซียวเหยียนเนี่ยก็เกิดเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมา ตามด้วยเงาร่างสีเขียวครับ สายหนึ่งพุ่งเข้าโจมตีไปที่อกของทางด้านเหยตู้แบบจังๆเลยหนึ่งท่าโจมตีเนี่ยครับทำให้เหยตู้เนี่ยเกิดอาการเขาเรียกว่าบาดเจ็บคางออกมาแบบว่าเป็นเสียงแบบอื้ยนะครับขึ้นมา หลังจากเงาร่างดังกล่าวหายไปครับ ก็ปรากฏเป็น กิ่งไม้สีเขียวกิ่งหนึ่งครับที่พุ่งโจมตีไปที่เหยตู้ หลังจากแลเห็นกิ่งไม้ดังกล่าวครับ ตัวเซียวเหยียนก็คิดว่าคนที่มีความสามารถที่สามารถโจมตีระดับจักรพรรดิด้วยกิ่งไม้เพียงท่อนเดียวนั้น ก็คงจะมีแต่เหมยตูซ่าผู้เดียวครับที่สามารถทำได้ หลังจากนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา โมป้าซื่อเหยตู้พวกเจ้านับวันยิ่งไม่เห็นเราราชินีอยู่ในสายตาแล้ว หลังจากเสียงตะคอกดังออกมาทางด้านของโมป้าซื่อกับเหยตู้เนี่ยก็รีบคุกเข่าลงข้างหนึ่ง เนื่องจากฟังออกถึงแววโทสะในน้ำเสียงของราชินีเหมยตูซ่า เสี่ยวเหยียนเป็นอาคันตุกะสำคัญของเผ่านาคาเรา ต่อไปหากมีใครกล้าเสียมารยาทอีก ต้องรับโทษตามกฎ ได้ยินวาจานี้ของเหมยตูซ่า ผู้แก่งกล้ามนุษย์งูในที่นั้นต่างมองหน้ากันเลิกหลัก ผู้ใดก็ไม่คาดคิด ราชินีเหมยตูซ่าจะปกป้องเสี่ยวเหยียนถึงเพียงนี้ หรือที่พวกผู้อาวุโสกล่าวจะเป็นความจริง คุณคิดถึงตรงนี้ มนุษย์งูเพศชายหลายคนต่างพุ่งสายตาอิจฉาริษยามาที่เสี่ยวเหยียน เหมยตูซ่าเป็นเทพเทวีในใจของชนเผ่านาคา นึกไม่ถึงว่าวันนี้เทพเทวีของพวกเขาจะพิโรธเป็นฟืนเป็นไฟเพื่อมนุษย์ผู้หนึ่ง นี่จะไม่ให้พวกเขาอิจฉาริษยาได้อย่างไร โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากจ้า